สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านใน เวลานี้คือเวลาของการผ่อนคลายสบายใจ วันนี้ ผ่านมาแล้ววันที่สามของปี เริ่มต้นด้วยดีกับความรู้สึกที่ดี ให้กับตัวเองนะคะ วันนี้เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวง เป็นพระจันทร์ดวงแรกของปี มองขึ้นไปบนท้องฟ้า ก็เห็นพระจันทร์เต็มดวง สว่างสดใส งดงาม วันนี้ เป็นความรักจากพระจันทร์ มีข้อความใดอยากจะส่ง ถึงคุณในวันนี้คะ ความรัก จากพระจันทร์ส่งข้อความใดถึงคุณในวันนี้ว่าความรักของคุณ เวลานี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ให้ข้อความความรักและกำลังใจที่ดีส่งถึงคุณนะคะ หากคุณ ยัง มีสิ่งใดที่ติดค้างอยู่ในใจ แล้วคุณยังไม่ได้พูดหรือบอกรักออกไป วันนี้ขอให้พระจันทร์เป็นพลังงานที่ผลักดันให้คุณกล้าหาญ ให้คุณกล้าที่จะเอ่ยปากและบอกกับคนที่คุณรัก ได้อย่าง สง่างาม เพียงแค่คุณบอกความในใจของคุณ นั่นคือพลังของความรักและพลังงานที่ดี จงกล้าบอกในสิ่งที่หัวใจของคุณต้องการ จงกล้าหาญและเข้มแข็งเพื่อหัวใจของตัวคุณเองนะคะ วันนี้ข้อความจากดวงจันทร์ถึงคุณในวันนี้เคียงข้าง ความรักจะยังคงเคียงข้างคุณอยู่ในทุกๆวัน ขอให้คุณรู้ว่าขอเพียงคุณ บอกสิ่งที่อยู่ตรงกับใจของคุณ บอกรักออกไป ให้คนที่คุณรักได้รู้สึกดี ให้คนที่คุณรักยังคง มีความรัก และเป็นคำพูดที่เชื่อมโยงหัวใจสองดวงเข้าหากันนะคะ บอกรักกันเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์และทำให้ความรักของคุณทั้งคู่แน่นแฟ้นและอบอุ่นมากขึ้น ความรักของคุณยังคงเคียงข้างและคอยดูแลกันและกันอยู่เสมอ เคียงข้างจับมือกันไป ไปสู่ความรักความอบอุ่นและความสบายใจที่ดีนะคะ พลังงานของดวงจันทร์วันนี้อยู่เคียงข้างคุณเสมอ ขอให้รู้ว่าความรักที่ดีๆอยู่เคียงข้างหัวใจคุณเสมอนะคะ บอกรักออกไปเพื่อที่ตัวคุณนั้นจะได้เพิ่มพูนความรักในหัวใจของตัวคุณเอง เพิ่มรอยยิ้มและเพิ่มกำลังใจให้กันและกัน เพียงแค่เราพูดในสิ่งที่ตรงกับใจของเรา ความผูกพันของเราจะแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น จับมือเดินเคียงคู่กันไป พลังงานความรักของคุณนั้น อ่อนโยน ละมุน และงดงามเสมอนะคะ หัวใจสองดวงที่ผูกพันกันด้วยความรัก ความเข้าใจ และความอบอุ่น ความรักที่เข้าใจจะทำให้ ชีวิตของคุณ ก้าวเดินไปด้วยพลังชีวิตที่มั่นคงจากภายในนะคะ มั่นใจจริงใจเข้าใจและเคียงข้างกันไปด้วยความรักที่ดี อย่าได้ทอดทิ้งกันให้ความรักผูกพันคุณทั้งคู่ เดินเคียงข้างไปด้วยกันนะคะ อีกหนึ่งพลังงานวันนี้ความรักจากดวงจันทร์อยากจะส่งสิ่งใดถึงคุณอีกคะ ฟ้าหลังฝน พา ความรักที่ผ่านเรื่องราวมากมายผ่านบททดสอบ ว่า ไม่ว่าจะต้องเจอสิ่งใดพายุที่โหมกระหน่ำเข้ามา ทั้งฝนทั้งร้อนทั้งพายุสุดท้ายแล้ว ฟ้าสดใสคุณจะมองเห็นรุ้งที่งดงามขอให้คุณใช้ชีวิตที่เหลืออยู่นับจากนี้ไป ด้วยความรักด้วยความเข้าใจดูแลตัวเองใส่ใจกันและกันฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอเมื่อเราผ่านเรื่องราวมากมายมันจะทำให้ความรักของ คุณทั้งคู่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น และ จะไม่มีสิ่งใดที่จะมาพรากคุณทั้งคู่ออกจากกันได้เลยนะคะขอให้พลังของความรักผูกมัดและเชื่อมโยงความรักของคุณทั้งคู่ไว้อย่าให้สิ่งใดมาแยกคุณทั้งคู่ออกจากกันนะคะพลังงานความรักจากดวงจันทร์ในวันนี้ เฝ้าดู จงเฝ้าดูหัวใจและมองความรักของคุณให้งดงามเติบโตในทุกๆวันนะคะ ความรักเจริญเติบโตขึ้นในทุกๆวันให้คุณ มองที่หัวใจของคุณเฝ้ามองความรู้สึกอารมณ์ความคิด เชื่อมโยง ความรู้สึกจากภายใน ของคุณไว้ด้วยความรักที่ อบอุ่นอยู่เสมอนะคะ เชื่อมโยงความรักผูกพันกันด้วยความรักอย่าได้ให้สิ่งใดมาพรากคุณทั้งคู่ออกจากกันเพราะว่าเรา จะเดินเคียงข้างและจับมือกันไป วันนี้ให้ไพ่ทารอตสำรับนี้ ส่งกำลังใจถึงคุณนะคะ ว่าความรักของคุณ จะงดงามจะสดใสและจะนำพาดึงดูดสิ่งใดเข้ามาในชีวิตให้คุณทั้งคู่ได้พบกับความสุขและความสบายใจเป็นพลังงานของความรักที่ดีต่อกันเป็นกำลังใจและอยู่เคียงข้างกันไป Five of Wands คือการที่คุณทั้งคู่ได้ผ่านเรื่องราวมากมาย และทุกสิ่งนำพามาเพื่อให้คุณทั้งคู่ได้กลับมาผูกพันและเชื่อมโยงกันด้วยความรักเสมอ สิ่งต่างๆไม่สามารถจะทำให้คุณทั้งคู่ต้องแยกหรือตัดขาดจากกันได้เลยนะคะ ไม่มีสิ่งใดจะมาพรากคุณทั้งคู่ออกจากกันได้เลย ทุกสิ่งเป็นเพียงบททดสอบ และมีไว้เพื่อให้คุณได้พบกับความสุขและความอบอุ่นในหัวใจ Nine of Cups พลังงานของความรักความจริงใจความเข้าใจ นี่คือพลังงานของคุณทั้งคู่ ขอให้รู้ว่าการที่เราจะสามารถรักใครคนหนึ่งได้ นั่นคือการที่เราสามารถที่จะกลับมาเข้าใจและรักตัวเองได้อย่างแท้จริง และเมื่อนั้นเราจะสามารถมอบความรักให้กับคนที่เรารักได้อย่างอบอุ่นและมั่นคงนะคะ เราจะสามารถให้ความสุข Ace of Cups คือความสมปรารถนาสิ่งที่อยู่ในหัวใจของคุณ นั่นคือความรักความเข้าใจ และการที่คุณรู้ว่าคุณคู่ควรกับความสุข คุณคู่ควรกับความรักและความสมปรารถนาอยู่เสมอนะคะ หัวใจของคุณเต็มไปด้วยความสุขและเต็มไปด้วยสิ่งที่ดีๆ Seven of Pentacles คือความมั่นคงจากภายใน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา ผ่านร้อน ผ่านหนาว ผ่านเรื่องราว เหตุการณ์ต่างๆ สภาวะมากมาย นั่นคือบทเรียนของความรักที่จะทำให้คุณกลับเข้ามามองเห็นคุณค่าความรักและมองเห็นคุณค่าของความรักที่คุณสามารถที่จะมอบให้กับตัวเองและมอบให้กับคนที่คุณรัก Seven of Swords ทุกบททดสอบของของความรักจะนำพามาซึ่งความเข้มแข็งจากภายใน อย่าให้สิ่งใดมาพรากความรักไปจากคุณทั้งคู่นะคะ อย่าให้สิ่งใดต้องพรากความรักของคุณไปได้ เพราะว่าถึงจุดหนึ่งคุณจะต้องเลือกและตัดสินใจ และเลือกเส้นทางและเลือกความรักที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเอง ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเลือกเส้นทาง เลือกความรัก และตัดสินใจเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเองและให้กับชีวิตคู่ของคุณทั้งคู่นะคะ ใต้สำรับเป็น คลุมเครือ สิ่งไหนที่คลุมเครือ สิ่งไหนที่ไม่ชัดเจน ขอให้ เคลียร์ให้จบวันต่อวัน อย่าให้ความคลึงคลุมเครือและความไม่มั่นคงจากภายใน อย่าให้เรื่องเล็กๆน้อยๆต้องมาทำให้หัวใจของคุณรู้สึกไม่มั่นคง มีสิ่งใดให้บอกกันตรงๆ และเราจะสามารถเดินเคียงข้างคู่กันไปด้วยความจริงใจและซื่อตรงต่อกันนะคะ อย่าให้ความคลุมเครือจงให้ความชัดเจนกับความรักของคุณในทุกๆวัน บอกรักบอกความรู้สึก พูดกันด้วยความจริง พูดกันด้วยความเข้าใจ และความรักจะนำพาให้ชีวิตของคุณทั้งคู่ก้าวต่อไป ผูกพันกันด้วยรัก ผูกพันกันด้วยความเข้าใจ เดินเคียงคู่กันไป นี่เป็นพลังงานความรักในคืนพระจันทร์เต็มดวง สุขสมหวัง จงมีรักที่มั่นคงอยู่ในหัวใจของคุณ และมีความสุขมากๆนะคะ เข้าใจ เลิฟเลิฟค่ะ